ตัว F เป็นยังไงอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับผมครับ แล้ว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 ระเบิดเหรอระเบิดบ้านคืออะไรอ่ะ ระเบิดบ้านคืออะไร ระเบิดระเบิดบ้าน
บ้านเอ็มเจนี่ตรวจเฉลี่ยอาวุธเรียบร้อยแล้วใช่ปะ เดี๋ยวขอ ไม่ไม่เอาแฟชั่นใส่ที่มือนะ เรื่องการดูมันจะดูยากนะ มีอะไร ทุกคนด้วย
ผมไม่ขอไม่เก็บนะ
แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแหละจะเป็นเรื่องแฟชั่นอะไม่เอาไม่เอาใส่ที่มือ
โอเคโอเค
แล้ว แบนเข้าบ้านบ้านเอ็มเจหรือว่าแบนบ้านไดมอนด์ด้วยครับ
เอ๊ะทำตัวเกมไม่ได้ทำตัวไหน
เรื่องอาวุธ
แบบ
สองคนเลยครับฝั่ง
สองฝั่ง
ต้องชนะต้องชนะ ตัดวะไม่ใครตัด
ขอเวลาสักครู่ครับ
การปรับวงกระซิบ
เออกูบอกแล้ว
ดีครับดีครับดีครับ
ไป
พูดนะ วันนี้มีวอลบ้านนะครับ วันนี้มีวอลบ้าน เอ็ม เจ็ด กับอ่าไดมอนด์
เฮ้ยรถรถอะไรอะรถ
นะครับ ก็ น่าจะได้อยู่เพราะมีการแบนอาวุธของทั้งสองฝ่ายเรื่องปากหลามกับอ่า <coughs> เขาเรียกว่าไงนะปากหลามกับ
โอ้โหว่าละใครที่
สนับมีด เอ้ยปากหลามกับอะไรวะดาบม่วงใช่ นะครับ ก็ สิบห้าประมาณสิบวิอะลุงเพราะมันซ่อมไวอยู่อะซ่อมไวกว่าเราด้วย เรากี่วิอะลุงสามสิบวิอะ
เหรอครับแอด
พี่ผมเล่น
ครับ
ครับครับ
ครับ ขอเปลี่ยนเป็นเจ็ดคนนะครับ
ต้องคุยกับบ้านตรงข้ามครับ ลองตกลงกันครับ หัวหน้าบ้านเขาอยู่นี่เราจะคุยกับใครเหรอ
มีอะไรครับ
หัวหน้าบ้านเขาอยู่นี่เราคุยกับใครเหรอ
มีอะไรครับ
พี่นายพี่
มีอะไรครับพี่มีอะไร
เดี๋ยวเจ็ดไหมพี่ ครับอยู่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่ เจ็ดคนได้ไหม
เอาครับ
อยู่กัน
ไหมครับ
เจ็ดเจ็ด
โอเคโอเค
โอเค
มีอะไรเจ็ดเจ็ดคนปะ เจ็ดคน